สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูแมวตัวเล็กนะคะมันเข้ามาอยู่ในกระถางต้นไม้ได้ยังไงไม่รู้ ดูนะคะ เจ้าแมวเหมียว ดูดูดูเขาไม่ยอมออกมา แมว แมว แมวตัวเล็กมากเลยนะคะ ไม่ยอมออกมาออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ไม่กล้าไปจับเขานะคะ ตัวเล็กมากเลยนะ เขาค้างใส่ค่ะไม่กล้าไปจับเขา เอาเอากระถางออกต้นไม้ออกแล้วเขาก็ไม่ยอมออกมานะคะ แมวออกมาเร็ว ดูดูดู ดูดูเขามอมแมมมาจากไหนไม่รู้สงสัยจะเป็นแมว แมวไม่มีเจ้าของกันแบบเนี้ย ดูเขามองหาอยู่ แมวตัวเล็กมากเลยค่ะ ตัวเล็กมากเลยดูดูดูความน่ารักของเขา เขาก็คางนี่แหละ แมว ออกมาเร็ว เจ๊แมว เจ๊แมวออกมาสิ เราไม่กล้าจับนะคะ ดูดูทุกคนแล้ว เราจะพาไปดู ออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาค่ะ ออกมานะคะ เร็วเดี๋ยวพี่โก้เห็นพี่โก้กัดนะ แมว ออกมาแล้ว เขาไม่ออกมาค่ะ มาดูต้นไม้นะคะ ดูดูดู เขาจะออกมาไหมเขาจะออกมาไหม ดู ดูตัวเล็กมากค่ะดูดูเขาคาง เนี่ยออกมาเอ๊ะออกมาเร็ว ออกมานะออกมา ออกมาเร็ว ออกมาไปอยู่ในป่าเลย ออกมาออกมาเดินออกมาเลยเดินออกมาเลยค่ะ เดินออกมาเร็วเดินออกมา เร็วเร็วเร็ว เร็วเจ้าแมวเจ้าแมว เจ้าแมว มาเร็วออกมาเร็ว ดูดูดูตัวเล็กมากเลยน่ารักมาก เขาไม่ยอมออกมาจากตรงกระถางต้นไม้อะค่ะ